สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลขเด็ดฮานอย ผมอาจารย์ออส ตักศิลานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องเลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ เดือนหกนะครับ สองห้าหกสี่ นะครับ คลิปของฮานอยยันประเทศลาวนะครับ ก็ผมก็จะมาวิเคราะห์ดาวเด่นให้กับ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม มาชมดาวเด่นกันเลยดีกว่านะครับ ที่ของวันพฤหัสนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ฮานอยกับลาวนะครับ มีเลขเด่นอะไรกัน ตามหลักวิชาของผมนะครับ ผมจะมาวิเคราะห์ให้หกดวงนะครับ ท่านก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ดาวดวงแรกที่ผมมองไว้นะครับ เป็นดาวศุกร์นะครับ วันนั้นได้ตำแหน่งเป็นอนุเกษตรสลับเรือน และยังได้เป็นจุลจักรนะครับ และเป็นวรโคตรระวางด้วยนะครับ มาชมดาวเด่นดวงต่อไปดวงที่สองนะครับ ดาวพุธ สี่ครับ วันนั้นได้ตำแหน่งเป็นอนุเกษตรสลับเรือนครับ และยังเป็นระวางบริสุทธิ์นะครับ และมาชมดาวเด่นดวงต่อไปดวงที่สามนะครับ ดาว พระราหูแปดนะครับ พระราหูแปดวันนั้นได้ตำแหน่งเป็นเป็นนิจนะครับ และยังเป็นวรโคระวางครับ ชมดาวเด่นดวงต่อไปดวงที่สามนะครับ ให้ดาวอังคารนะครับอังคารสามนะครับ วันนั้นได้เป็นนะครับเขาเป็นตำแหน่งเป็นนิจ เขาเป็นและยังได้ตำแหน่งเป็นวระวางบริสุทธิ์นะครับ สี่ดวงแล้วนะครับ และยัง ชมดาวเด่นดวงที่ห้านะครับ ดาว เสาร์เจ็ดครับ เสาร์นะครับเจ็ด เป็นวันนั้นได้ตำแหน่งเป็นเกษตรครับ และมาชมดาวเด่นดวงสุดท้ายนะครับ ดาวอาทิตย์หนึ่งนะครับ วันนั้นได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับ ส่วนตัวที่ผมจะมาจับให้กับท่านผู้ชม ผมก็จะมาจับให้กับชมเช่นเคยนะครับ ดาวศุกร์นะครับ หกสี่หกแปดหกสามหกเจ็ดหกหนึ่ง อีกดวงหนึ่งเป็นดาวพุธครับ สี่แปดสี่สามสี่เจ็ดสี่หนึ่งนะครับอีกดวงเป็นราหูนะครับ แปดสามแปดเจ็ดแปดหนึ่งก็ครบแล้วนะครับส่วนที่เหลือท่านสามารถนำไปจับเพิ่มได้นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นำตัวเลขไปใช้นะครับ สำหรับฮานอยกับลาวนะครับของวันพฤหัสนี้ครับ ส่วนตัวที่ผมชอบนะครับตัวรูดตัววิ่งนะครับตัวรูดนะครับหก สี่ครับ สองดวงนี้ครับ รูดวิ่งรูด วิ่งรูดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนท่านผู้ชมที่สนใจ แนวทางการวางตัวเลขของผมนะครับท่านก็สามารถเข้ากลุ่มฟรีได้นะครับ แอดไลน์มาที่โหราพารวยแปดแปดนะครับ ก็ช่องทางที่จะเข้ากลุ่มไลน์นะครับก็แปะลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนี้ ท่านก็ แอดไลน์มาบอกแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มอาจารย์ออสตักศิลาครับ ข้อสำคัญก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับฟรีนะครับฟรีฟรีจริงๆครับ ผมก็จะมีแนวทางการวางตัวเลขให้กับท่านผู้ชมทุกๆวันนะครับ อาทิตย์นี้เป็นหน้าที่ของผมนะครับส่วนอาทิตย์หน้าเป็นก็จะเป็นของอาจารย์ท่านต่อไปนะครับก็มาเจอกับผมก็อีก สองสาม อาทิตย์ข้างหน้านะครับ วนมาถึงอาจารย์ถึงผมครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องของผมครับด้วยนะครับ เลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรานะครับเจอกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้กับท่านผู้ชม สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ